ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอน้อมระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอ ให้ลองทำแบบนี้ดู อาบน้ำเกลือ แก้ดวงตก ล้างสิ่งไม่ดี ขับไล่สิ่งอัปมงคล ลมเพลมพัด แก้ดวงตก ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ ขออัญเชิญบุญบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความสุข สวัสดี อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย พบเจอแต่สิ่งดีงาม ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกท่านเทอญ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ในสมัยโบราณเชื่อว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ ซึ่งคนโบราณมักจะเรียกว่า โดนลมเพลมพัด ซึ่งเกลือนั้นสามารถช่วยล้างอาถรรพ์ สามารถนำมาใช้เพื่อกำจัดภัยได้ ซึ่งภัยที่ว่าก็คือ ภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น บางท่านอยู่ดีๆก็มีอาการทางร่างกายที่ผิดปกติ เช่น ร้อนๆ หนาวๆ ตลอดเวลา บางท่านจุกเสียดแน่นบริเวณหน้าอก และบริเวณอื่นๆ เมื่อไปหาหมอแล้วก็ไม่สามารถหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ได้ บางท่านมีใต้ตาดำคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอน อีกทั้งยังโมโหร้าย อารมณ์แปรปรวน ไม่เป็นตัวของตัวเองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางคนอาจจะใช้อารมณ์และคำพูดที่รุนแรง ทั้งที่ปกติแล้วเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี บางท่านลงทุนอะไรก็ขาดทุน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ การเรียนก็ไม่ค่อยดี ทำอะไรก็รู้สึกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หน้าตาเศร้าหมอง ไม่มีสง่าราศี คนโบราณท่านว่า หากพบเจอแบบนี้ เบื้องต้นให้ลองใช้เกลือ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเกลือเม็ด หรือเกลือป่น ก็จะช่วยดึงดูดทรัพย์ เรียกโชคลาภ และช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย และช่วยล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ และแน่นอนว่าหลายๆท่านต่างก็ต้องรู้จักเกลือและประโยชน์ของเกลือ เครื่องปรุงรสสารพัดประโยชน์กันนะคะ โดยคุณประโยชน์ของเกลือนั้นมีอะไรบ้าง และวิธีการอาบน้ำเกลือ เพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคล รวมถึงคาถากำกับ ต้องทำอย่างไร เราไปรับชมกันค่ะ เคล็ดลับเกลือล้างอาถรรพ์แก้ดวงตก ล้างสิ่งไม่ดี ขับไล่สิ่งอัปมงคล ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง เกลือสามารถปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และสิ่งไม่ดีออกจากบ้านไปได้ โดยเฉพาะเวลาที่ไปตามงานพิธีการต่างๆ เวลาที่กลับบ้านก่อนเข้าบ้าน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ควรโรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้าน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกลับมาจากงานศพก่อนเข้าบ้าน จะต้องมีการโรยเกลือที่ทางเข้าบ้านก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านได้ ทั้งนี้ก็มีความเชื่อว่า เพื่อป้องกันวิญญาณ หรือสิ่งที่ไม่ดีติดตามมานั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง เกลือช่วยไล่สิ่งอัปมงคล โดยเฉพาะท่านที่ซื้อบ้านมือสอง หรือบ้านที่เพิ่งซื้อมาใหม่ รถยนต์มือสอง คนโบราณว่าหากต้องการล้างอาถรรพ์หรือสิ่งไม่ดี หรือหากบ้านเรือนใดมีปัญหามากๆ มีแต่เรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเงินครอบครัว ความรักอาจจะต้องล้างอาถรรพ์ที่ไม่ดีเหล่านี้ไป วิธีแก้คือให้ท่านนำเกลือมากะปริมาณว่าพอเพียงกับบริเวณบ้านหรือรถยนต์ของท่าน จากนั้นให้นำไปผสมกับสตังค์หรือเหรียญบาทกี่บาทก็ได้ เมื่อผสมกันแล้ว ให้นำไปโรยหรือหว่านให้ทั่วบ้านหรือทั่วรถยนต์ หากไม่สะดวกให้ท่านนำเกลือใส่ถ้วยแล้วนำไปวางไว้ในรถหรือตามมุมต่างๆของบ้านค่ะ จากนั้นทิ้งไว้หนึ่งคืน วันถัดมาจึงค่อยทำความสะอาดกวาดให้เกลี้ยง หลังจากนั้นให้ท่านนำเกลือใส่ในห่อผ้าขาวนำไปทิ้งไว้บริเวณวัด หรือบริเวณโคนไม้ใหญ่ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถปัดเป่าสิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกไปได้ ถือเป็นการช่วยดึงดูดทรัพย์ แล้วก็เพิ่มความโชคดี เสริมพลังบวกเข้ากับตัวบ้านด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สาม คนจีนถือว่าเกลือนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ ซึ่งฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนั้นอาจจะมาจากเชื้อโรคหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ โดยท่านให้แก้โดยการนำเกลือเม็ดใส่ไว้ในภาชนะที่ทำด้วยวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุที่เป็นโลหะ โดยให้ท่านนำไปวางไว้ในบริเวณที่เป็นจุดที่ไม่ดีนะคะ เพื่อช่วยปรับฮวงจุ้ย ยกตัวอย่างเช่น หากฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ให้วางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ นำไปวางทิ้งไว้ตามมุมห้องต่างๆ สามารถวางทิ้งไว้ได้หลายๆเดือน หรือวางไว้ทั้งปี แล้วให้เปลี่ยน เพราะเกลือเม็ดนั้นมีคุณสมบัติช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะมีส่วนทำให้คนในบ้านนั้นไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่ เกลือช่วยแก้อาถรรพ์คุณไสยลมเพลมพัดต่างๆ ตามความเชื่อโบราณในช่วงกลางคืนหากได้ยินเสียงอะไรเข้า โบราณว่าห้ามทัก เพราะในช่วงเวลาหนึ่งคนที่เล่นของอาจจะต้องปล่อยของออกไป ถ้าหากไม่ปล่อยของนั้นจะเข้าตัว ดังนั้นจึงต้องมีการทำพิธีการปล่อยของออก ซึ่งของที่ปล่อยออกมานั้นเรียกว่าลมเพลมพัด ซึ่งถ้าหากท่านใดที่ไปโดนลมเพลมพัดเข้า ไม่ว่าจะมีของดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุ้มครองได้ รวมถึงบางท่าน บางครั้งที่รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือมักเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบ่อยๆ รู้สึกว่ามีปัญหา ท้อแท้ วิตกกังวล คิดมากกับหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น โบราณท่านว่า ให้ท่านลองอาบน้ำเกลือดู ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการอาบน้ำเกลือนะคะ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมคือ หนึ่ง เกลือ หนึ่งถึงสอง กำมือ สอง ขันน้ำหรือกะละมัง หรือถังน้ำตามสะดวกค่ะ วิธีการทำคือ ให้ท่านเติมน้ำลงไปในถัง หรือขันน้ำกะละมังที่ท่านเตรียมไว้ จากนั้นให้ท่านใส่เกลือลงไปในถัง หรือในขันน้ำที่ท่านเตรียม คนให้เข้ากันจนละลาย จากนั้นให้ท่านอธิษฐานหรือท่องบทสวดดังต่อไปนี้ โดยให้ท่านพนมมือ ตั้งนะโมสามจบ แล้วบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัยของท่าน แล้วท่องว่า วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการอาบน้ำเกลือ เพื่อล้างสิ่งที่ไม่ดี ล้างสิ่งร้ายๆออกจากตัวข้าพเจ้า ขอให้แม่พระธรณี พระแม่คงคา ช่วยเป็นสักขีพยาน ในการอาบน้ำเกลือในวันนี้ และขอให้ข้าพเจ้า หมดเคราะห์ หมดโศก หมดทุกข์ หมดภัย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้น และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเทอญ สาธุ เมื่อสวดเสร็จแล้ว ให้ท่านกลั้นหายใจ แล้วเอาน้ำเกลือราดให้ทั่วทั้งตัว ถ้าทำได้ให้ราดตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้า ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงห้า นาที หากบางท่านสะดวกสามารถอาบบริเวณกลางแจ้ง หรืออาบในห้องน้ำก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นก็สามารถอาบน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ โดยการอาบน้ำเกลือนะคะ ควรทำ สามถึงเจ็ด วันต่อกันจะดีมากค่ะ เพราะการอาบน้ำเกลือนั้นนะคะ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่โบราณซินแสท่านว่า เกลือเป็นสิ่งที่จะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไป ดังนั้นการอาบน้ำเกลือก็จะเป็นการทำให้สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตเราค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับเกลือค่ะ ซึ่งเกลือที่ไล่สิ่งอัปมงคลนั้น มีความเชื่อไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ยังมีต่างประเทศด้วยค่ะ ที่เชื่อว่าเกลือสามารถช่วยไล่พูดผีปีศาจได้ ในบางประเทศเชื่อว่าในวันขึ้นปีใหม่ หากเอาเกลือโรยไว้เหนือธรณีประตู จะทำให้แคล้วคลาดและมีโชคลาภตลอดปี ชาวตะวันตกมีความเชื่อว่าหากใครทำเกลือหกหรือตั้งใจทำตกระหว่างปรุงอาหาร เชื่อว่าจะเป็นลางร้าย ที่อาจจะหมายถึงการสูญเสียญาติพี่น้องในครอบครัว ตลอดจนความเชื่อของเกลือนั้น ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในฐานะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวตะวันตกเชื่อว่าทุกย่างก้าวของเราล้วนถูกจับจ้องด้วยดวงตาของปีศาจ โดยเกลือจะเป็นสิ่งที่ช่วยปราบปีศาจ โดยการโรยเกลือไปทางด้านหลังของไหล่ซ้าย คือทำโดยจู่ๆสาดเกลือไปที่ไหล่ซ้ายโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการสาดเกลือเข้าใส่ตาปีศาจนั่นเอง ทำให้ปีศาจได้รับความเจ็บปวดและหนีไป และการกระทำนี้ยังเชื่อว่าจะช่วยนำโชคร้ายออกไปด้วยค่ะ ซึ่งทั้งนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้องบอกเลยนะคะว่าเกลือนั้นสุดยอดสารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ หากท่านมีเวลาอย่าลืมทดลองทำดูนะคะ ปีละหนึ่งครั้งเพื่อไล่สิ่งอัปมงคล รวมถึงช่วยดูดซับเสริมความโชคดีมาสู่ผู้ที่ทำแล้วก็มาสู่บ้านของท่านด้วยค่ะ หากมีเวลาลองทำกันดูนะคะ ซึ่งแอดมินคิดว่าไม่มีอะไรเสียหายค่ะ โดยส่วนตัวแอดมินได้ลองทำแล้ว รู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าหากท่านใดทำแล้วเห็นผล อย่าลืมมาแชร์แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน และธรรมะสวัสดีค่ะ